สวัสดีครับคลิปนี้ครับช่อง PEAK MY ฝ่ายคำก็ไม่มีป่าคลิปนี้ ก็เออเปิดเลยนะ ไม่พูดซ้ำทำไมไม่พูดพลกับเพลงก็ไปต่อนะครับเอ้ย stop ตัดไปต่อ ตอนนี้ก็มาแล้วครับไอ้เมื่อกี้กดไม่โดน ขี่หัวต่อแต่ขี่หัวไม่ทัน
My idol? Someone who could play the harmonica.
ตัดไปตอนฟาร์มเสร็จนะ ตอนนี้ก็มาต่อแล้วเมื่อกี้ลืม ผ่านไปนานพอสมควรสมควร เล่นกราฟ
พี่จะเพิ่งรีบเปิดนะครับ เดี๋ยวศัตรูเขาจะเห็นเราครับ
ครับ แต่ว่าเขาเห็นอยู่แล้วเพราะหนูไม่หายตัว
มาเขาไม่หายตัวครับ
ไม่ครับ แม็กแมนก็ไม่หาย หนูเห็นในวิยาสกิลมา หนูได้แค่ skill สองอ่ะ อ้าไม่ถึง ฝ่ายข้ามเห็นแค่หนูกับพี่เพชรนะเอ้ยเห็นแค่หนูอย่างเดียว ยกเว้นพี่เพชร
เขาก็เห็นพี่ด้วยสิครับ
ไม่ต้อง combo กับนาคอสเท่านั้นนะ
โอ้โห คอมโบกับสานิบได้ไหมครับ
ก็อาจจะได้ครับ ต้องเป็น combo ตัวที่ไม่หายตัวเท่านั้นนะหนูล้างให้แล้วเมื่อกี้ครับ ซับมาบ้างก็ได้ ซับหนีเลย ซับฝ่ายข้าม ฝ่ายข้ามเป็นกระรอกโคตรนานนะครับ
โอ้โห
อ้าเพิ่มไม่ทัน เออ กูดาวอยู่ครับเดี๋ยวพึ่งครับกูดาวก่ออยู่
โจมตีเลยครับ
เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง มาครับ ไปเนี่ย
กันไม่ได้ครับป้อมตีตายครับ
หนูมีก่ออยู่ครับ
ไม่ได้ครับป้อมตีตายครับ
อ่ะ
เราเข้าอะไรเราต้องระวังนะครับแล้วก็บังคับอย่าบังคับเพื่อนมาตีครับ
ครับ มังกรหันหลังได้อย่างน่าแนบ
เราเล่นเราก็ห้ามเห็นครับ
ล้างให้นะ ทำไมจากเลือดน้อยกลายมาเป็นเลือดเยอะนะ ดูฝ่ายข้ามโจมตี อุลตร้าแมนโจมตีนี่เองคอเลน แล้วกระโดดมาช่วยเพื่อนนะ ฝ่ายข้ามโคตรจะอืดเนบลงก่อนนะ เมื่อกี้หนูลงเอ้าเรายังจะไปขึ้นเพื่อนอีก รอด้วย อ้าว ตัวเพชรจะรีบ เวทได้โคตรจะดีนะ เอาไม่โดนอีก
Your team has destroyed a tower.
กระโดดลงไปที่อ้าว
Everyone in the forest!
ฮะไอ้ปล่อยลงไปจากนักเลียจากป้อมมาเฮ้ย ตัวโคตรจะโกงนะ น่ะปล่อยด้วยเป็นทูดาเมจ ด้วย
Your team has destroyed a tower.
ปล่อยอะไรไม่รู้อ่ะ
An ally has been defeated.
My idol? Someone who can play the harmonica.
Bloodbath!
เวลาตีป้อมแล้วมันมีอันนั้นด้วย เป็น Dark Slayer ปล่อยอันนั้นมา โจมตีไปสองสามทีหรือเปล่าไม่รู้ เออหนึ่งทีไปนะ เนี่ยเพชรดาดูหนูอ่ะ คิดจะตาย ปล่อยข้ามเขาเลยหนูอ่ะเอ้า
Been destroyed.
ดูจะตามมาอันติจะได้เป็นกบ ไม่ไหวแล้วเมื่อยคอ อ้าว
Shut down!
เวลาฆ่า Dark Slayer ปุ๊บ
Ally has
เราจะต้องโจมตีป้อมด้วย
An enemy has been defeated.
ตอนนี้หนูอยากจะให้มันเข้าสู่โหมดในในคืนมากนะ อีกห้านาที ตัวอะไรบอกอะ พรบอก ซับใน ผมบ้างก็ได้ อ้าว เอ้า ไปแล้วไม่อยู่แล้ว อยู่บนหัวเพื่อน เพื่อนอย่าเข้าไป เพื่อนจะพาหนูไปตาย
Has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ไม่ เพื่อน เออไม่ต้องละ
Someone who can play the harmonica.
An ally has been defeated.
เพื่อนซับไปหนูเห็นซับอยู่ครับ
Heading over.
ตัวละครใหม่
Remember to help me out.
ทำไมกลางเกมแล้ว มันวิ่งเร็ว
Your team has destroyed a tower.
ไปกับเพื่อนไป เพื่อนพูดมาขนาดนี้แล้ว แล้วทำไมหางหาย เอ้า ไม่หายละเอาไม่โดนอีก
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
สองปีครับ
โจมตีอยู่ครับ
ครับ
Your team has destroyed a tower.
อืม ถ้าเพิ่งจบนะ เอาสิบห้านาทีกัน อันเลนไปไหน
Has destroyed a tower.
ฟอเรน สงสัยอยากจะลำ เอาแล้วขึ้นผิดตัวอีกแล้ว อันเลนด้วย
Team has destroyed a tower.
ลาวิวหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ อันตีลาม เฮ้ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ย เอาอันเลนเป็นบอทไปแล้ว
Double kill.
เอายัง อันเลนยังไม่เป็นบอทนะ
อันเรียนเป็นอะไรครับ
ยังไม่เป็นบอทนะ
Onslaught.
อุ้ย ไปครับ
Retreat. Double kill. Retreat. Enemy has
จะรอสิบห้านาทีก่อนกลางคืนเจ้าดาร์คเลเยอร์
เคยเยอะมาตอนกลางคืนเหรอครับ
ครับ ตัวต่อไปนะคอนะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ โอ้โห จบในแปดนาที
แปดนาทีเลย
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้หน่อย แถมได้รูนหนึ่งหมื่นมาด้วยครับ โอเคครับ เดี๋ยว ไปกันต่อนะครับคลิปนาคอส